สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง โนเอลค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2019 เรื่องราวเริ่มต้นที่ณเมืองนอร์ทโพลเมืองของเหล่าเอลฟ์และซานต้าผู้ที่มีหน้าที่สร้างของขวัญให้แก่เด็กดีทุกคนบนโลก ซึ่งซานตาคลอสนั้นก็ได้มีลูกอยู่2คน คือโนเอลกับนิก อยู่มาวันหนึ่งโนเอลก็ได้เกิดความสงสัยว่าถ้านิกพี่ชายของเธอได้เติบโตขึ้นมาเป็นซานต้าเหมือนพ่อ แล้ววันหนึ่งเธอจะเติบโตขึ้นมาทำอะไร ซานต้าจึงได้พูดกับเธอว่า ลูกทำอยู่แล้วโนเอล ทุกคนดีใจแค่ไหนที่ได้การ์ดอวยพรของลูก ลูกสามารถช่วยพี่ลูกได้ คอยปลุกจิตวิญญาณคริสต์มาสของเขา โนเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่เธอก็ตอบรับและยอมเข้าใจ แล้วเธอก็ตรงเข้าไปกอดพ่อ และเมื่อวันเวลาผ่านไป โนเอลเติบโตขึ้นเป็นสาว วันคริสต์มาสก็ยังคงเป็นวันสุดโปรดของเธอ ถึงแม้ว่าคริสต์มาสปีนี้จะเกิดเรื่องเศร้า เพราะเมื่อ 5 เดือนก่อนพ่อของเธอเพิ่งจะเสียไป แต่ไม่ว่ายังไงคริสต์มาสก็ยังต้องดำเนินต่อ พี่ชายของเธอจึงต้องขึ้นมารับหน้าที่ซานต้าแบบเต็มตัว ในลำดับรุ่นที่ 23 แต่ในด้านของนิกนั้น เขากลับรู้สึกว่าการเป็นซานต้ามันไม่เหมาะกับตัวเขาเลย ไม่ว่าเขาจะพยายามฝึกแค่ไหน ทั้งเรื่องการหยั่งรู้ว่าเด็กคนไหนต้องการอะไร หรือแม้แต่การหยั่งรู้ภาษา เขาจึงรู้สึกกดดันมาก เขาจึงได้มาระบายให้โนเอลฟังว่า คือฉันรู้สึกหวาดกลัวมาตลอด บางครั้งฉันก็ฝันว่าได้ออกไปหาที่ที่มันอุ่นๆ ได้ยืดเส้นยืดสาย ได้ผ่อนคลาย ได้หายใจ โนเอลจึงได้บอกนิกว่า งั้นพี่ก็ไปสิ พี่เป็นซานต้าไม่ได้หรอก ถ้าพี่สติแตก พี่ลองเปิดดูนิตยสารและเลือกสักที่สิ ลองไปเที่ยวสุดสัปดาห์ดู นิกก็รู้สึกสนใจ ในกลางดึกคืนนั้น นิกจึงได้แอบไปพักร้อนตามที่โนเอลบอก โดยที่ไม่บอกใครเลยว่าเขาไปที่ไหน แม่และทุกคนจึงรู้สึกกังวลใจมาก โนเอลก็เริ่มเปลี่ยนสีหน้า เพราะเธอไม่คิดว่าพี่จะกล้าไปจริงๆ แล้วเธอก็ได้บอกแม่ว่า คือตอนที่หนูช่วยพี่ฝึก หนูได้แนะนำพี่ขำๆไปว่า พี่ควรไปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ แม่จึงรู้สึกโกรธมาก หลังจากนั้นข่าวก็แพร่ไปทั่วเมือง ว่าซานต้าหายตัวไป เพราะโนเอลเป็นคนชี้นำเขา เอลฟ์ทุกคนในเมืองจึงต่างวิตกกันใหญ่ เพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 2,000 ปี ที่ซานต้าหายตัวไป ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คืออีกแค่ 6 วันก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว เอลฟ์อาวุโสจึงได้แนะนำให้หาซานต้าคนใหม่ พวกเขาได้ตกลงเลือกเกเบรียลญาติของซานต้าให้ขึ้นมาเป็นซานต้าแทน เกเบรียลนั้นก็ไม่ค่อยอยากเป็นเท่าไหร่ เพราะเขาถนัดเรื่องไอทีมากกว่า โนเอลจึงรู้สึกเครียดและกดดันมาก เพราะทุกคนต่างมองว่าเธอผิดและเริ่มเกลียดเธอ เธอจึงกลับไปนอนร้องไห้ที่ห้อง จากนั้นพอลลี่เอลแม่นมของโนเอลที่เห็นโนเอลเป็นแบบนั้นจึงได้เข้ามาแนะนำโนเอลให้เธอลองเก็บกวาดเรื่องของตนเองดูพอลลี่นั้นยังได้โยนนิตยสารที่นิกทิ้งไว้ในรถเลื่อนให้โนเอล โนเอลจึงได้เปิดดูจนได้รู้ว่าพี่ของเธอไปพักร้อนที่ฟินนิกเธอจึงได้รีบเตรียมตัวออกเดินทางทันทีแอบไปนำกวางเรนเดียร์กับรถเลื่อนออกมาพอลลี่จึงพยายามห้ามเธอไว้แต่มันก็ไม่เป็นผลโนเอลได้พูดสั่งให้เรนเดียร์บินออกไปเรนเดียร์ก็ทำตามทันทีพาโนเอลกับพอลลี่บินตรงออกไปพวกเขาได้บินไปอย่างทุลักทุเลผ่านสถานที่ต่างๆจนมาถึงจุดหมายแต่แล้วเธอก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่จับพาตัวไปคุยกับผู้จัดการร้านมินิมาร์ทเพราะเธอดันขับรถเลื่อนชนข้าวของที่วางไว้จนพังเละแต่โนเอลก็ไม่สนใจเธอยังได้พยายามถามผู้จัดการร้านว่าเคยเห็นซานต้าคนนี้ไหมผู้จัดการร้านก็บอกว่าไม่เคยเห็นนะแต่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนก็มีคนขับรถเลื่อนกับเรนเดียร์มาที่นี่เหมือนเธอโนเอลถึงได้รู้ว่าพี่ชายของเธอมาที่นี่จริงๆสักพักหนึ่งเจ้าของร้านก็ได้เข้ามากล่าวชมผู้จัดการเรื่องไอเดียการนำกวางเรนเดียร์มาที่ร้านจนทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาซื้อของซื้ออาหารให้กวางเรนเดียร์ผู้จัดการร้านที่ถูกชมแบบนั้นจึงได้เปลี่ยนใจไม่เอาเรื่องโนเอลจากนั้นโนเอลก็ออกไปตามหาพี่ชายต่อเธอได้เดินไปอย่างไร้จุดหมายในบ้านเมืองที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนจนเธอได้ตัดสินใจเลือกตรงเข้าไปขอความช่วยเหลือกับเจคนักสืบเอกชนเจคก็ขอค่าจ้างล่วงหน้ากับเธอแต่เธอก็ไม่มีให้แถมเธอยังเล่นตลกนำเหรียญทองช็อกโกแลตออกมาให้เขาเจคจึงได้รีบขอตัวเดินออกไปทำธุระต่อโนเอลก็ไม่ยอมแพ้พยายามขอให้เขาช่วยเจคก็พยายามปฏิเสธแต่แล้วอยู่ๆแบตโทรศัพท์ของเจคก็หมดซึ่งเขาก็ต้องการใช้มันด่วนๆโนเอลจึงได้ช่วยเขาหาคนที่จะสามารถให้ยืมโทรศัพท์ได้จนเจคที่คิดว่าคงไม่มีใครยอมให้ยืมแน่ๆได้พบกับความแปลกใจเจคจึงรู้สึกซึ้งใจมากแล้วเขาก็ยอมช่วยโนเอลเขาได้ขอดูรูปพี่ชายของโนเอลถามไถ่ข้อมูลและนัดให้เธอมาหาในวันพรุ่งนี้เช้าโนเอลก็รู้สึกดีใจมากวันต่อมาโนเอลก็ได้มาตามนัดเจคก็บอกเธอว่าตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสอะไรเกี่ยวกับพี่ของคุณเลยมันอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยแล้วโนเอลก็ไปนั่งคุยกับอเล็กซ์ลูกชายของเจคจนเธอได้รู้ว่าอเล็กซ์กำลังฝืนกินอาหารที่ไม่อร่อยที่พ่อทำให้เขาเธอจึงได้แอบช่วยนำมันทิ้งลงถังขยะอเล็กซ์จึงรู้สึกถูกใจในตัวของโนเอลจากนั้นพวกเขาก็ออกไปตามสืบหาเบาะแสของนิกที่ศูนย์พักพิงและขณะที่เจคกำลังสอบถามเจ้าหน้าที่อยู่โนเอลก็ได้ตรงไปคุยกับเด็กที่หูหนวกคนหนึ่งซึ่งเรื่องที่น่าแปลกก็ได้เริ่มเกิดขึ้นกับโนเอลเพราะเธอนั้นไม่เคยรู้ภาษามือมาก่อนแต่เธอดันคุยภาษามือกับเด็กคนนั้นได้ซะงั้นเธอจึงเริ่มรู้สึกแปลกใจ และรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ซานต้ามีแต่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเธอได้เธอจึงเริ่มสับสนรวมทั้งสับสนกับสิ่งต่างๆรอบกายเธอ เธอเริ่มรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปโนเอลจึงได้เข้าไปอยู่ในตู้ทำความเย็นของร้านค้าจนเธอรู้สึกดีขึ้นและสักพักหนึ่งเจคก็ได้เบาะแสของนิกที่คลาสเรียนคริสต์มาสโยคะพวกเขาจึงรีบตรงไปที่นั่นเมื่อโนเอลเดินตรงเข้าไปในคลาสนั้นเธอก็ได้พบกับนิกที่ตอนนี้กำลังเป็นครูสอนโยคะนิกที่เห็นโนเอลก็ดีใจมากๆจนร้องตะโกนออกมาทำคนอื่นตกใจหมดแล้วนิกกับโนเอลก็มาพูดคุยกันนิกนั้นก็ได้บอกโนเอลว่าฉันชอบที่นี่มากๆฉันจะไม่กลับไปอีกแล้วที่นี่ทำให้ฉันได้เป็นตัวเองโนเอลจึงรู้สึกหัวเสียขึ้นมาเล็กน้อยนิกจึงพยายามให้เหตุผลกับโนเอลว่าเขาไม่สามารถเป็นซันตาคลอสได้จริงๆแต่โนเอลก็ไม่เข้าใจพวกเขาจึงมีปากเสียงกันจนโนเอลหัวเสียมากๆเธอจึงเดินออกไปจากนั้นโนเอลก็มาบ่นเรื่องนี้กับพอลลี่สักพักหนึ่งเรนเดียร์เพื่อนตัวน้อยสุด hyper ของโนเอลก็ได้ตรงมาหาโนเอลพร้อมกับจดหมายของแม่และเมื่อโนเอลเปิดอ่านจดหมายนั้นเธอก็ได้รู้ว่าเกรเบียลซานต้าคนใหม่บอกว่าทั่วทั้งโลกมีเด็กดีเพียงแค่ 2,837 คนและเขาต้องการที่จะส่งของขวัญโดยใช้เทคโนโลยีแม่นั้นก็ได้บอกให้โนเอลรีบพาตัวพี่กลับมาก่อนที่อะไรอะไรมันจะแย่ไปกว่านี้โนเอลจึงรีบกลับไปที่คลาสโยคะอีกครั้งแต่คลาสโยคะนั้นก็ดันปิดเธอจึงได้ขอให้เรนเดียร์น้อยช่วยดมกลิ่นตามหานิกเรนเดียร์น้อยจึงได้รีบดมกลิ่นและนำทางโนเอลไปทันทีจนได้ไปพบกับนิกที่สวนฝึกโยคะแล้วโนเอลก็ค่อยๆเดินตรงเข้าไปหานิกเธอได้กล่าวขอโทษพี่ที่เธอไม่ได้มองในมุมพี่เลยและกล่าวขอร้องให้พี่ยอมกลับไปแต่นิกก็ชูป้ายงดใช้เสียงขึ้นมาและขอให้โนเอลกลับไปโนเอลจึงทิ้งจดหมายที่แม่ส่งมาไว้และเดินออกไปนิกจึงได้มองจดหมายแล้วถอนหายใจออกมายกใหญ่วันต่อมาโนเอลก็รู้สึกกังวลใจมากเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่2 วันก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วแต่แล้วทันใดนั้นนิกก็ได้เดินตรงเข้ามาโนเอลจึงรู้สึกดีใจมากๆรีบตรงเข้าไปกอดนิกนิกนั้นก็ได้บอกโนเอลอีกครั้งว่าเขาเป็นซานต้าไม่ได้จริงๆโนเอลจึงได้ขอให้เขาลองพยายามดูอีกครั้งถ้าครั้งนี้ไม่ได้เธอจะไม่กดดันพี่อีกและปล่อยพี่ไปนิกก็ตอบตกลงโนเอลจึงได้รีบพานิกไปเปลี่ยนชุดซานต้าและตรงไปมอบของขวัญให้เด็กๆในเมืองซึ่งเด็กที่มาคุยกับซานต้าก็ต่างใช้ภาษาถิ่นของตนแน่นอนนิกนั้นฟังไม่รู้เรื่องแต่โนเอลกลับฟังออกทุกคำเธอจึงได้แปลให้พี่ของเธอฟังแถมโนเอลนั้นยังได้ดูออกว่าเด็กคนไหนนิสัยดีหรือไม่ดีจนนิกแปลกใจ สักพักหนึ่งโนเอลก็ได้สังเกตเห็นเจคเธอจึงได้ขอตัวออกไปหาเจคก่อน เจคนั้นก็ได้กล่าวถามโนเอลว่า คุณเป็นคนบอกอเล็กว่าผมจะร่วมคริสต์มาสกับเขาและภรรยาเก่าเหรอ โนเอลก็ตอบว่า ใช่ค่ะ เขาปรารถนาแบบนั้น เจคจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะเขาไม่มีทางไปกับภรรยาเก่าได้ โนเอลจึงพยายามบอกให้เขาลองเปิดใจ แต่มันกลับยิ่งทำให้เจครู้สึกหัวเสีย โนเอลจึงได้ยอมเล่าว่าตนเองมาจากไหน ยอมบอกเรื่องที่พ่อของเธอเป็นซานตาคลอสแต่เจคก็ไม่เชื่อเธออยู่ดี แล้วเขาก็ขอตัวเดินออกไป ขณะเดียวกันซานต้าอีกคนก็ตรงมาต่อว่านิกและไล่นิกออกไป โนเอลจึงรีบเข้ามาช่วยพี่ไว้ จนเหตุการณ์มันวุ่นวายไปหมด โนเอลนั้นยังได้เผลอทำร้ายตำรวจ แถมยังพูดเพ้อถึงนอร์ทโพลกับเอลฟ์ตำรวจจึงได้จับตัวโนเอลไป ขังไว้ที่โรงพยาบาลบ้า ในคืนนั้นโนเอลก็ได้เห็นข่าว เรื่องที่เด็กๆบนโลกได้รับอีเมลข้อความจากซานต้า เรื่องการปฏิเสธการให้ของขวัญ จนทำให้เด็กๆหลายคนต้องเสียใจ และหมดความสุขในวันคริสต์มาส โนเอลจึงยิ่งรู้สึกเศร้าใจ ในด้านของเจคขณะที่เขาให้ของขวัญแก่ลูก เขาก็ได้รู้ความจริงว่าโนเอลไม่เคยบอกอเล็กซ์เรื่องของขวัญวันคริสต์มาส แต่เธอสามารถรับรู้ได้เอง เขาจึงรู้สึกไม่อยากจะเชื่อ สักพักหนึ่งพอลลี่ก็ได้มาหาเขา พอลลี่นั้นได้มายืนยันว่า เรื่องที่โนเอลบอกคือเรื่องจริงทั้งหมด เธอยังได้ลงทุนโชว์หูเอลฟ์ของเธอให้เจคดู เจคจึงได้ยอมเชื่อ แล้วพอลลี่ก็ขอให้เจคช่วยพาโนเอลออกมาจากโรงพยาบาล เจคจึงรีบตรงไปช่วยโนเอลทันที เขาได้วางแผนขอคุยกับโนเอลเป็นการส่วนตัว เมื่อทำสำเร็จทันใดนั้นนิกก็ได้ขับรถเลื่อน บินมารับโนเอล เจคจึงถึงกับตกใจและรู้สึกอึ้งมากๆ แล้วโนเอลก็ได้บอกลาเจคและรีบขึ้นรถเลื่อนไป จากนั้นนิกก็รีบขับรถเลื่อนตรงไปยังนอร์ทโพลซึ่งตอนนี้นั้นเอลฟ์ทุกคนก็ต่างรู้สึกสิ้นหวัง และเมื่อทุกคนเห็นว่านิกกลับมา ทุกคนก็ต่างโห่ร้องดีใจกันใหญ่ นิกจึงได้พูดออกมาว่า ผมรู้ผมทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่ว่าตอนที่ผมออกไป ผมได้เรียนรู้ว่าซานต้าคืออะไร มันคือการเข้าใจผู้คน และการรับฟังความในใจของพวกเขาทำให้พวกเขามีความสุข จนทำให้ผมได้รู้ว่าซานต้าตัวจริงอยู่ที่นี่ คือน้องผมเอง โนเอล เอลทุกคนจึงหันไปจ้องมองโนเอล โนเอลก็ถามพี่ว่า พี่ทำอะไร นิกก็บอกเธอว่า ฉันถึงกลับมาบ้านไง ทันทีที่ฉันเห็นเธอกับเด็ก ฉันก็รู้เลยว่าเป็นเธอ เอลทุกคนจึงถกเถียงกันไปมา เพราะซานต้าที่เป็นผู้หญิงไม่เคยมีมาก่อน เอลอาวุโสจึงได้ใช้ค้อนแคนดี้ทุบลงกับโต๊ะ และบอกให้ทุกคนเงียบ แล้วเขาก็พูดออกมาว่า ฉันเช็คบทบัญญัติคริสต์มาสแล้วและไม่มีตรงไหนในบทบัญญัติที่บอกว่าผู้หญิงจะเป็นซานต้าไม่ได้มันอยู่ที่ว่ามีคุณสมบัติพอหรือเปล่าและที่แน่ๆคุณสมบัติที่ต้องมีข้อหนึ่งคือการกระตุ้นเราด้วยจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสแล้วเอลอาวุโสก็ได้ถามโนเอลว่าโนเอลเธอดลใจเราได้ไหมคริสต์มาสของเธอคืออะไรโนเอลจึงได้ลองพูดกับทุกคนเธอได้พูดถึงประสบการณ์ที่เธอได้ไปพบเจอมาตอนที่ไปตามหานิกจนทุกคนเริ่มคล้อยตามและยอมรับในตัวเธอโนเอลจึงได้กลายเป็นซานต้าหญิงคนแรกโนเอลก็รู้สึกประหม่ามากเพราะเธอกลัวว่าจะมีเด็กตื่นขึ้นมาเห็นเธอแล้วบอกเธอว่าเธอไม่ใช่ซานตาคลอสพอลลี่จึงได้พูดให้กำลังใจโนเอลก่อนที่โนเอลจะไปส่งของขวัญแล้วโนเอลก็บังคับรถเลื่อนตรงไปยังโลกมนุษย์จนมาถึงบ้านหลังแรกเธอก็โดดลงปล่องไฟลงไปอย่างทุลักทุเลแต่แล้วเธอก็ถูกเด็กที่ตื่นขึ้นมาต่อว่าว่าไม่ใช่ซานต้าตัวจริงโนเอลจึงรีบกลับออกไปแล้วเธอก็ไปต่อยังบ้านหลังถัดไปเจอเด็กๆแกล้งเล่นบ้างเจอบ้านที่เต็มไปด้วยกับดักบ้างจนเธอรู้สึกท้อใจอีกครั้งแต่เมื่อเธอไปส่งของขวัญให้เด็กหูหนวกคนนั้นเด็กคนนั้นกลับดูออกว่าเธอคือซานตาคลอสตัวจริงเธอจึงได้ใช้ภาษามือบอกโนเอลว่า Merry Christmas Santa เด็กคนอื่นๆในที่แห่งนั้นก็เริ่มพูดออกมาว่า Merry Christmas Santa โนเอลจึงรู้สึกซึ้งใจมากแล้วอยู่ๆชุดที่ดูใหญ่เทอะทะของเธอก็ค่อยๆมีขนาดพอดีกับตัวเธอจึงยิ่งรู้สึกดีและสบายใจมากขึ้นจนทำให้เธอคิดได้ว่าบางทีเราก็แค่อยากได้คำพูดดีๆจากเพื่อนเพื่อให้ตนเองรู้สึกสบายใจแล้วโนเอลก็ได้ส่งความสุขไปทั่วทั้งโลกเธอได้ไล่ส่งของขวัญให้เด็กๆจนครบแถมเธอยังได้ส่งเจ๊กให้มาเป็นของขวัญแก่ลูกเขาด้วยทุกคนจึงต่างมีความสุขกันทั่วหน้าวันคริสต์มาสจึงยังคงเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนแล้วโนเอลก็ขับรถเลื่อนตรงกลับมายังนอร์ทโพลเอลทุกคนก็ออกมาต้อนรับเธอกลับอย่างดีโนเอลจึงยิ่งรู้สึกคลายกังวลใจหลังจากนั้นมาทุกคนในนอร์ทโพลก็มีแต่ความสุขพี่ชายของนิกก็ได้เปิดคลาสโยคะที่นั่นพอลลี่ก็ได้กลายเป็นเอลฟ์อาวุโส ส่วนโนเอลก็ได้เป็นซานต้าหญิงที่ทุกคนยอมรับอย่างไม่มีข้อกังขาใดๆแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องโนเอลเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย